สวัสดีครับ สวัสดีชาววิกฤตทุกท่านและชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Arena Breakout ครับ และในเกมนี้เราจะไปกับ AX ห้าสิบ นั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ จุดเด่นของ AX ห้าสิบ นั้น คือ damage ที่สูงสุดในหมวดหมู่ sniper และเชื่อถือได้ในการยิงระยะไกลครับ เสียงที่หนักแน่นของ AX ห้าสิบ เนี่ย ใครที่ได้ยินก็ถอดใจสู้หมดแล้วครับ แต่แน่นอนครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย หนึ่งเลยคือ reload ช้ามากครับ ด้วยน้ำหนักที่มากทำให้เราเคลื่อนตัวได้อย่างลำบาก เหมาะกับการดักยิงครับ ไม่เหมาะกับการเอาไปบูระยะใกล้ ถึงแม้จะมีคนชอบเอาไปทำก็เถอะ และอย่างที่ผมตั้งฉายาให้มันครับ One Shot One Soul ยิงทีเดียวเนี่ยดึงวิญญาณออกมาแน่นอนครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อม แล้วไปกันครับ ขั้นตอนสำคัญก่อนลงสนามเนี่ยเราก็ต้องเตรียมยาและเสบียงให้พร้อม และสำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะครับ เตรียมของประมาณนี้เนี่ยถือว่าประหยัดใช้ได้เลยครับ เอาไปทำตามกันได้นะ และใน raid แรกผมจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ แป๊บนะทุกคน ช่องเรามี Discord ด้วยนะ ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ได้เลย ไม่ว่าจะห้องแชทที่มีไว้ขิงของที่ได้ หรือหาเพื่อนตี้ก็มีพร้อม มาบอกแค่นี้แหละ ไปละ เกิดตรงนี้นี่ถือว่าค่อนข้างดีครับ เป็นจุดที่ sniper ชอบมาดักกัน ระหว่างคอกม้ากับคนที่กำลังจะเดินมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์ตรงนี้และยึดเป็นที่มั่นครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยและยังไม่มีตังค์มาก ผมแนะนำให้เป็นสายดักนะครับ และการดักที่สำคัญนั้นต้องกดเก็บเสียงไว้เสมอครับ เพิ่งเคลียร์หอคอยเสร็จเสียงปืนก็มาเลยครับ แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนกำลังจะเดินผ่านเราฮะ ควรกดเก็บเสียงและเล็งไว้ให้ดีครับ ถึงเรากำลังดักคนกำลังวิ่งมา แต่คอกม้าก็ยิงกันกระหน่ำครับ เราจึงต้องระวังทั้งสองทาง แต่หลักๆเราก็ควรเล็งคนที่กำลังวิ่งมาครับ ผม stream ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เข้ามาชมความฮาสดๆกันได้นะครับ อย่ามาสายนะ ขยับให้ช้าเข้าไว้ครับ ไม่งั้นศัตรูรู้ตัวเราจบแน่นอน ยิงตัวที่ช้าสุดถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ และทริปอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ถ้าคุณเจอหนึ่งคน ให้คุณตีไปก่อนเลยว่ามันมีสี่คนครับ อย่างในเกมนี้จึงเป็นข้อผิดพลาดสำหรับผม อย่าผิดพลาดเหมือนผมแล้วกันนะครับ สิ่งที่ทีมนี้ทำพลาดไปคือการไม่เช็คหอคอยก่อนครับ ทำให้ผมพรากชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเขาไปได้หนึ่งคน และ sniper ที่ดีนั้น เมื่อยิงเสร็จแล้วต้องเปลี่ยนตำแหน่งทันทีครับ แต่สิ่งที่ผมทำนั้นอย่าเอาไปทำตามนะครับ
You gotta bring it if you wanna swing it, carnal.
หลังจากที่มองหาอยู่นานเขาก็บุกเข้ามาครับ สิ่งที่ดีที่สุดของผมก็คือการถอยร่นกลับมานั่นเอง แต่นั้นก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลยครับ
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
เลทที่หนึ่งจบด้วยการสูญเสียครับ ถึงอย่างนั้นผมก็พากชีวิตทีมเข้าไปถึงสามคน เหลือคนเดียวในเหงาแน่นอนครับ และในเลทที่หนึ่งผมผิดพลาดตรงไหนบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ใน raid ที่สองเนี่ย วี พี มากับเราด้วยครับ แล้วถ้าบอกตามตรงจุดเกิดตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยฮะ เสียงวิ่งลักษณะนี้เนี่ยคนแน่นอนครับ ทำให้ผม panic เลยทีเดียว ผมมาตั้งหลักก่อนครับ หามุมดีๆแล้วค่อยเล็งยิง ระหว่างที่เรากังวลอยู่นั้นครับ มือปืนใช้ เอ็กซ์ ยิงเตี๋ยวไก่ล้มไปเลยฮะ แบบนี้ผมต้อง panic ขนาดไหนครับเนี่ย ข้างหน้าก็มา ข้างหลังก็มาครับ เกมที่สองในเกมไวไปหน่อยครับ เตี๋ยวไก่ก็เลยบอกผมว่าให้เราดักจุดที่เราเกิดน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ และใน raid สุดท้ายจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันครับ
Three hours later.
ทำผมงงไปหมดครับอยู่ดีๆ วี ไอ พี ก็โดนมือปืนจากไหนไม่รู้ยิงหัวตายไปเลยฮะในเกมนี้เนี่ยผมต้องระมัดระวังเป็นสองเท่าแล้วล่ะครับ
Ya comenzó la lucha. Probably won't end well. Qué mal. Someone's about to have a bad day.
เกือบไม่รอดแล้วฮะ โอ้โฮ ปาระเบิดใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็นผมเสียงั้น นึกว่าจะรอดแล้วนะเรา สุดท้ายเก็บไปสองครับ และเซตแต่ละตัวเนี่ยหอมๆทั้งนั้นฮะ เพราะฉะนั้นรีบซ่อมตัวให้เสร็จแล้วไปแซบกันดีกว่าครับ แล้วผมก็เพิ่งนึกได้ครับ ถ้าเรามัวแต่แซบของเนี่ย จะไม่มีเวลาออกเอา คงถึงเวลาต้องเดินทางแล้วครับ
Oh, no, no.
Nice.
ก็นั่นแหละครับจุดจบของผมในเกมนี้ และในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมจะเก็บตกว่าผมพลาดอะไรใน สาม เกมนี้บ้าง ไปดูกันครับ ใน raid ที่หนึ่งเนี่ยผมซุ่มเงียบนับศัตรูให้ครบ สี่ คน และยิงและเปลี่ยนตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ก็มีจุดที่ผมพลาดเช่นกันครับ การที่ผมเลือกถอยมาจุดๆนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมผิดพลาดนะครับ เพราะในแถบนี้เนี่ยจุดที่ซ่อนมันมีน้อยมาก และทางเลือกที่ดีที่สุดคือถอยให้ไกลกว่านี้ และรอให้เขาบุกเข้ามาครับ raid ที่สองที่ผมเล่นอย่างเซอร์เลยครับใช้คำว่าผิดพลาดยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้ามไป raid สุดท้ายเลยดีกว่าครับ หลักๆเลยข้อผิดพลาดของ raid สุดท้ายนั้นก็คือการที่ผมไปนับจำนวนศัตรูก่อนครับ ผมมั่นใจว่าผมฆ่าหมดแล้วทั้งๆที่เพิ่งฆ่าไปแค่สองคนก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเจอหนึ่งเท่ากับสี่เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ดูถึงตรงนี้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับหรือถ้าทุกคนคิดว่าผมผิดพลาดตรงไหนอีกเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน raid หน้าสำหรับวันนี้ see you again next time have a nice day and good luck to you ครับบ๊ายบายครับ
What's happening? Your mom is fat! Fat hoe!
Stop it. Get some help.